ใจ
โอ้ยขอบคุณนะครับแม่แม่ขอบคุณแม่รัก ขอบคุณนะครับมีหัวแต่ยังไม่ได้หายดีเลยแม่เอา
แม่บ่สบายบ่จ้า
พาอยู่กับมา ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
แม่ว่าสิไปห้อยให้หนาเวทีมันบ่ทันได้ห้อยซ้ำลูก
เนี่ย ถ่ายคลิปไปแน่ถ้าเกิดไปแน่
ห้อยตอนนี้เลยเนาะพอแป๊บบ่ได้ห้อยดอกให้ลูกถือเอากำลังใจนิดๆหน่อยๆนะลูกนะรัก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 ลูกเป็นกำลังใจ
ฟ้าที่หนูวันนี้ อ้ายฟ้า
พ่อแปรแบบนี้ค่ะ
ฟ้าบริสู่ชีวิตค่ะจังไดจังอันเตยล้าได้สะได้จะได้จากเพลง
ถ้ามัน
ไปแล้วฝนไปแล้วดาวออกมา
เอง จังไดฝนแลนจวดมาโอ้ยแต่ว่าฟ้าแจ้งอยู่ดิ
ก็เห็นกันง่ายหรอกโลก
คุณน่ะลูกชาย
เจอกันอีกเด้อมันนะวันที่ยี่สิบห้าวัดอะไรนะ
รอขาบแล้ว ลูกชายลอกคราบแล้ววันนี้แต่งตัวลูกคุณหนูนะคะ
วัดจัมโบ้ คลองสามเขตคลองหลวงปทุมธานี
โอ้ FC ตัวจริงเห็นไหม
วันที่
FC ตัวยงเลย
มาแม่รักยาแม่รัก
ถาม ถามแม่นั่นแม่สวงไป แม่สวงไป
โอ้ยฝนจะมาแล้วหนาวแล้วอยู่คนอะไรกันหนาว
อ่ะแทบแทบอันนี้ลูก ไอ้นมกับไอ้
ไปพักกันเดินทางปลอดภัย
ไอ้วิตามินนั่นลูก อันกล้องแม่ผัดบ่มีหดใส่บ่มีหดถุงใส่อะเอาแต่ถุงแม่เขาเหมือน
ถุงใหญ่มีบอถุงใหญ่อันที่บ่ใส่มีบอ
ว่าเป็นหยังโดดเดี๋ยวแม่ไปใส่รถแม่
อันอันแม่ก็เอาผมเอาเอาอันนั้นผมเทศอันนั้นน่ะแกงออกก็งุ้มหัวโลด
ขอบคุณหลายๆนะครับ
เอาอัน
ไปลูก
แม่คุณหมอเด
ฮะ
คุณหมอเดบะนี่
คุณหมอถ่ายอยู่รถบ่ต้องยากดอกคุณหมอนั่น
คุณหมอโทรมาแล้วคุณหมอโทรมาหลายสายแล้ว
นี่ดังตึงๆแล้วนี่ดังสายหลายสายนะไปลูกไปเดินทางปลอดภัยลูกไปพอกันเด้อลูกเด้อ
ไปไปลูกไปขึ้นรถไป โชคดีเด้อลูกเด้อ
แม่วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เจอกันใหม่
ลอยมาพ่อแปรอยู่หน้าเวทีค่ะ อันนี้ลอยมาสามทุ่มเลิกเลิกมาสองทุ่มก็มาเลย
อันงวดนี้ผู้ใดอยากได้หวยนะคะเด้อแขนลูกซ้ายกำลังบอกแล้ว
ตัวไหนจ้าตัวไหน
อายุแขนลูกซ้ายเด้อค่ะแม่
จ้าตัวไหนลูก
คุณแม่อุตส่าห์ให้เจ้าแต่งตัวนี่บอดมาให้เจ้าแต่งตัวนี่มา
นี่แหละบอส
แต่ลูกแม่บัวลูก
บอสคนหน่อย
บอด
จะเลือกตัวเก่าแล้วจ้าศูนย์หกสาม
บอดหน่อย
อะไรนะคะ
ศูนย์หกสามนะ
คืออะไรคะ
นี่ยังแม่เบอร์โทรบอก
เบอร์โทรบอกหรือเบอร์รองเท้า
เลข
อ่าฮ่าฮ่า
มันมีราคาเบอร์โทรค่ะคุณลูกมีแต่เบอร์
เบอร์โทรหรือเบอร์รองเท้า
เบอร์อย่างได้ก็แม่อย่าลืมหกสามและแปดศูนย์ห้าแล้วจ้า
ใจหายเบิดเบิดเลยลูกเอ้ย
เป็นยังไง
วันนี้มาแน่นอนจ้า
แล้วคุณหมูเวลาไปจากมันแบบคือมัน
ว้าจากไปเดี๋ยวก็มาเรื่อยแล้วมั้งจ้า
เออ
ไป
เดี๋ยวมาเนาะ
อยู่อยู่ไกลๆกันเดล่ะ
จะบอกกันมาปิดวงเฮา
เจ้าอยู่รามอินทราขออยู่รามคำแหง
มีมาอีกกรุงเทพอีกไปหาอีกแม่
จ้ะแม่ไกลกว่าหนู
บอกแม่แน่ออนทัวร์กทมอาทิตย์หน้ากับมาอีก
อาทิตย์หน้าเจอกันที่คลองหลวง
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมคะคลองหลวงใช่ไหม
ไม่ใช่ยี่สิบห้าจ้ะ
ยี่สิบห้าเอ้า
อ่าพาพาแม่พายเรือในเด้อลูกเด้อ
เอ้า ยี่สิบเอ็ดถึงยี่ถึงถึงยี่สิบห้าเหรอรอบนี้
อีพาแม่ออกไปหาพ่อ
อ๋อ
ยี่สิบห้าที่คลองหลวง
อ๋อปทุม อ๋อใช่ใช่
คลองสามคลองหลวงเขตปทุมธานี
อ๋ออ๋อ
นี่นี่
จ้ะ
อ๋อใช่
พอพอนั่นสลาแม่กินคนหู
อ่า ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าถึงปทุมแล้วก็ยี่สิบหกอยู่ปราจีน
พอปอนี่นี่นี่เขาโซโซซิ่งซิ่งอยู่พี่
ยี่สิบเอ็ดอยู่ไหนหนูมาอีก
ยี่สิบเอ็ดยังไม่รู้
เอ็ดแล้วก็
แล้วมาอีกแล้ว
เลยแม่
ซ้ำโสดละ
ดูชุดอีกแล้ว ดูแต่วันที่ยี่สิบห้านะ
โอ้ยอยากกินลาถ้าจะเก็บใจกันเป็นกับสีเดียว
ใช่ สวงหรือยัง
มันมันถ้าเรา
จะได้อยากตื่นเช้า
แม่ วันที่
เวลาไปทางไหน
มาน่ะแล้วไปยังไงอ่ะ
ทำไมคะ
ไม่
ที่ไหนคะ
เขตคลองหลวงค่ะยี่ห้าสาวน้อย ไปที่นั่นค่ะเขตคลองหลวง
สายของหลวงปทุมธานีวันที่ยี่สิบห้า
คลองสามเขตคลองหลวงปทุมธานี
อ๋อ
ตรงไหน
มาฟังนี่
เอ่อเดี๋ยวหนูดูดูงานก่อน
แม่เอ้ยมันจ้อเกินไป
นี่ไงเลย
คลองหลวงปทุม
คลองหลวง
ใช่
ใช่
ปทุม
ธัญญะหรือว่าของคลองหลวง
ไม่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 คลองคลองสามเลยเลยรังสิตไปหน่อยเดียว
นู่นเลยไปนู่น
เลยรังสิตใช่ไหม
ไม่ไกลไม่ไกลใกล้ๆ
ใช่
ไกลไหม
ไม่จะได้บอกที่ที่
วันที่ยี่สิบห้าอยู่ตลาดจัมโบ้ตำบลคลองสานตำบลคลองหลวง
มาดู แม่แม่ขอบคุณหลายๆเลยครับแม่ไอคลิปนี้ดินี่ล่ะ เอาติดตามได้เจ้าของเขามักแบบเขาแบบใดเขาก็ติดตามของเขาแบบนั้น
กอดบ่อยๆได้เนาะกอดเขาคัก
นี่คือให้แบบให้แบบ
ปล่อยค่ะคือไม่ได้กอดดีไง
ให้อีหลี
ๆเออกอดคักๆกอดกอด
บ่ได้ติดต่อบ่ได้หยังนำลูกเลย
กอดเอาไปนอนฝันก่อน
รจนา
เอาเนาะมันก็ใกล้แล้วเนาะรังสิตอืม
ไม่ แม่อยู่รามคำแหงรังสิตแม่ยังมาได้แม่เลยไปอีกประมาณสิบกว่าโลหนึ่งคลองสามน่ะ
แต่ตัวกระหักสนุกมัน
คลองสามธัญญะหรือว่าคลองสามรังสิต
กอดหน่อยก็แม่
คลองคลองสามรังสิตลำลูกกา
คลองสามปทุม
แม่
คลองสามปทุม
คลองสามลำลูกกาเลยไปหน้อยเดียวแม่
คลองสามปทุม
ลูกเป็นลูกนะอย่าไปเรียก
แม่น
เอาโต
ผม
คลองสาม
กันแล้ว
โตกันแล้วจากอันไหนแล้วลูกกา
ลำลูกกา
นะแม่
อันนี้ปทุมอันนั้นของรับลูกกาอยู่ตรง
แต่ว่ามาวันที่ยี่ห้าเราอยู่ปทุม
ฮะ
เราอยู่ปทุม
ปทุมโอ้
ใช่ค่ะ
ลำลูกกาปทุมอ่ะแม่
ตลาดจัมโบ้ แมน
ต้อง
ลำลูกกาปทุม
ต้องบอกเขาว่าลำลูกกาใช่ไหม
ไป คนมันติดตกก่อนเขาก็แยกย้ายต่อ
ไอ้เฮาหาแท็กซี่บักลาขึ้นรถลูก
ไปไปเดี๋ยวไปละเอไปเลยไป
ไป
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ไม่ได้พ่อกันง่ายดอกเฮาอะ
ป้า
ทีมเขาตอนใดแล้ว
ไม่แม่ก่อนปิดวงพ่อนี่ยี่สิบหาแล้วแม่
ห้า
เปิดที่สิบห้าลูกกลับบ้าน
โอ้ไฟเหลื่อมแล้วขอบคุณนะ
โซเฟอร์คนละ
ไปแม่แม่
ต่างจังหวัดไปลูกไป
ขับขับรถดีๆนะลูกนะ เจอกันวันที่ยี่สิบเก้า
บ๊ายบายค่ะ ไม่ไม่ไม่เจอกันวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าต้องมีสักวันต้องได้เจอ
สิให้แม่มาอีกอยู่บ่
ต้องมาค่ะ
ลูกไส้ว่าพอปิดวงค่อยบอกกัน
กอด
ไม่ไม่
ก็ได้แม่ว่าสัน
พอแล้วกอดพอแล้ว กอดพอแล้ว
แม่
ไป
อะไรกันอ่ะ
หอมหอมหอมอีกหอมอีก
โอ้ยพ่อแล้วล่ะแม่แม่พอดีสา
พ่อละลาแก้ม
ไปมัน
แก้มแก้มลูกแม่รักสิสั่ง
แม่แม่ไม่ที่ซ้ำวะตี
แก้มแก้มลูกแม่รักลูกแม่รักสิสั่ง
ก็เลยก็สิถึกไหมได้แม่เด้อ
แท็กซี่มาละกันนั่ง
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
บายบายคร
เดินทางปลอดภัยัลูก
บ
เอาอีกคนนึงรับหรอบอก
ไอ้ล่ะ
เอา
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 อุ้ยเมียรักเหรอ
แม่
ผ้าห่ม
มากับสามคนเด้อ
เอาเดี๋ยว แม่เดี๋ยว
มุกมุกลูกไปไปเดินทางปลอดภัยลูกไป
มากับสามคนเด้อ
ไปไป
คุ้มครองตลอดปลอดภัยทุกเส้นทา
ยังเดินทางสองชั่วโมงพุ่นเด้อ
ง
คุณพระรักษาลูกไป
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เข้มแข็งนะลูก
ขับรถดีๆเด้อ
เฮ้ยเหม็นเหม็นเจ้าหอมหนูหนูเหม็นแพงแม่
อยู่อำเภอหยังก่อน
แม่ก็บ่ได้กินเหล้ามานะ
หนูนะหนูนี่แม่
บอแม่ก็เหม็นคือกัน
อันนี้อยู่บ้านม่วง
หนูละกินโตหนูกินเหงื่อหนูออก
นี่สกุลอยู่บ้านม่วง อยู่พอกันละบาดนี่
อีหยังล่ะโอ้ย
นี่อยู่คำตะกร้าเลยไปบ้าน
เอา
อันนี้อยู่บ้านม่วง
ไปจะมาทางนี้
ใจสิขาดไปไป
ระวังรถ
เรื่อย
ไป
ของเบื่อหายน้อง
ไปตลาดน้ำตะกร้าอยู่นี่
โอ้ยบ้านเดียวกัน
แขนหลอกแขนอันนี้แหละบ่
ตายแล้วช่วยจะได้ห่อประกันอีก
ยี่สิบเก้า ก็สิไปหอดเดิกอยู่ดอกเนาะลูกเนาะ
ยี่สิบเอ็ดถึงถึงยี่สิบห้าก็มา
จะที่หอดตอนใดแล้วทุ่มผมกันนะจะเป็นประมาณ
จากชั่วโมงนี่
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงใหม่ประมาณ
ไป ไปกินอยู่บ่ตีหน่อยนะไปกินบ่
ตีสามกว่า
โอ้ยมือขึ้นก็กินเนาะลูกเอ้ย
แล้วแต่แล้วแต่ตัวเอง
อย่ากิน
มันมาแซ่บ
เดี๋ยวเห็นสองเทื่อนี่แหละแต่
อะไรนะอะไรนะ
ถ้าบ่คิดฮอดบ่มาหาเด้ครับ
อยากกินอะไรนะ
อยากกินตีหน่อยอีกแล้ว
นั่งแท็กซี่มา
เอาอีกนิดสิกรอบสักรอบนึง
ถ้าไม่คิดถึงจะไม่หาเลยมา
บ่อยากกินหมูกระทะด้วยอยากกินตีหน่อย
หันหน้ามา
ของเต็มรถอยู่ลูก
อยากกินตีหน่อยโมแมนดอก
แนวกินเต็ม
เออของอะไร
คิดถึงมาก
รถอยู่
แล้วกิน
ไม่
เลย
ก็โอ้ยฟ้า
ลูก
แม่
เหลือมอะไรแม่แม่ป้าเฮา
อัน นานๆคนสีได้ของมาแหม่เดือน
แม่ฟินล่ะ
ไปบายบายลูก
หน้าคือไม่ได้กินแล้ว
คลิปเมาตอนไหนแล้ว
เจ็ดนาที
เอาแต่ครบแปดแล้วแม่แม่จะเพิ่งสั่นว่าก่อน
จ้า
ว่าครบแปดยังไงมีความรู้สึกยังไงกับน้องมานะ
เออเอาไปถามมึงดู
มี
รู้สึกจังใดล่ะลูกฮักที่สุดเลย
รู้สึกจังไหนคือหักน้องมานะคักเทียบเป็นจังไหน
ค่ะตั้งแต่วันแรก
สุดๆเลยลูกมันเป็นยาวิเศษสำหรับแม่รักนะ
และก็วันนี้ก็ยังรักเหมือนเดิม รักไม่มีข้อแม้
อันนี้อะต่อแถวแต่ละคนนะอ่าแม่รักว่ายังไงนะครับ
แบบสุดๆ ลูกพูดอะไรไม่
พูดไม่ออกลูก
เป็นเป็นยาวิเศษสำหรับแม่รักคนหนึ่งใช่
ใช่ไหมครับ อย่าให้ได้เลยบัดนี้
มาได้กำลังใจจากลูกบอซันแล้วแม่รักเข้มแข็งแล้ว
ครับพักกันแป้งกันครับ
ใช่
เอาพูดอะไรจะบอกอีกเอาแม่ว่าจังไหนแม่
แม่รักไม่ใช่คนเก่าแล้วนะ
บ่จ้าบ่บ่ดอก
บ่เบาบ่
เห็นหน้าก็คิดถึงแล้วจ้า
แม่เลยดิ
บ่บ่เศร้าคิดห่อหรอก
ยังไงแม่มีความรู้สึกยังไงครับ
แม่แม่บ่เว้าดอกแม่ให้กินน้ำ
เอากินน้ำกาแฟ
อ่ะแม่ให้บักลากินน้ำอ่ะรักอย่าง
รัก
ฮักอย่าง
เดียว
อย่างเดียวไม่มีอะไรข้อแม้น
เดียวแล้วกันบ่ฮักบ่มาเด้
แม่เนาะ
อืม
ถ้าไม่รักไม่
รักไม่มีข้อแม้
รักไม่มีข้อแม้น
ติดตามขนาดนี้หมอลำน่ะดูครั้งเดียวคือจบ
มาได้กำลังใจต่อไป
โอ้ยเบิดแล้วบัดทีนี้
รักมีค่อยแม่เนี่ยดีแล้วเอาแม่แม่เดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณครับ
อีก ใช่ลูกอืมเดินทางปลอดภัยลูก
ขอบคุณครับ.